วันนี้ก็พามาวินมีนามิวตันไปเลาะบิ๊กซีค่ะทุกคนเด็กๆก็ดีใจกันมากนะคะที่ได้ออกจากบ้านนะคะปกติก็จะอยู่ในบ้านขายของช่วยแม่นะคะแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนในวัดนะคะ วันนี้ก็พามาเลาะ
มาวินดีใจนะคะที่ได้มา
ห้างกันค่ะ
เดินห้างครั้งแรกค่ะ
มาวินก็ดีใจสุดๆเลยนะคะเพราะว่าเดินได้แล้ว แล้วก็มาเดินที่ห้างด้วย ดีใจสุดๆไปเลยค่ะสามพี่น้องเขานะคะ
มาวินครับดีใจไหม
ได้ออกจากบ้านแล้วก็ดีใจสุดๆไปเลย
ว้า ว ช่วยแอมเลย
ไอเข็น
มาวินก็เดินไม่หยุดเลยนะคะ
กับแอม
เข็นโอ้ยมีคนช่วยแล้ว
ช่วยเข็นรถด้วยที่สำคัญ
แต่ไม่ช่วยนะ
ตลกสุดๆมาวิน
มาพูดก่อน
วันนี้ก็อยากกินไก่นะคะ
กินอะไร
ทำข้าวมันไก่ให้กินหน่อยค่ะ
มีนา request มานะคะอยากกินเมนูข้าวมันไก่ค่ะนี่ทุกคนขนมมาวินก็มีนะคะ
เอามาวินอยู่ไหน
ซื้อของเสร็จก็มาเล่นของเล่นกันต่อนะคะมีนากับมิวตันขอคนละหนึ่งอย่างนะคะก็พากันมาเล่นเลยค่ะ
โอ้ 2 ต่อ 3
เห็นลูกกับหลานเล่นแล้วมีความสุขแค่นี้ก็ดีใจสุดๆแล้วค่ะส่วนมาวินก็มาปั่น
วินวิน
ตกปลานะคะอยากเล่นกับพี่เขา
วินครับ